วัดโกโรโกโส หรืออีกชื่อหนึ่งคือวัดคลังทอง เป็นวัดโบราณสมัยอยุธยา ตามตำนานเล่าว่า เมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินรวบรวมไพร่พลกรีธาทัพผ่าวงล้อมของทหารพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา ผ่านมาทางทุ่งหันตรา บ้านข้าวเม่าและบ้านธนู เมื่อชาวบ้านบริเวณนี้ทราบเรื่องจึงร่วมกันช่วยเหลือด้านเสบียงอาหารและตระเตรียมอาวุธ นอกจากนั้นยังกล่าวกันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงเข้ากราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปในพระอุโบสถ ซึ่งก็คือหลวงพ่อดำหรือหลวงพ่อแก้วที่ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารริมคลองข้าวเม่า เมื่อกองทัพพม่าเข้ายึดกรุงศรีอยุธยากวาดต้อนผู้คนไปเป็นเชลย บ้านเมืองและวัดวาอารามต่างๆจึงถูกทิ้งร้าง ทำให้วัดคลังทองทรุดโทรมลง ชาวบ้านจึงเรียกวัดตามสภาพที่ปรักหักพังว่าวัดโกโรโกโส วัดโกโรโกโสตั้งอยู่ที่จุดตัดทางแยกของลำน้ำระหว่างคลองข้าวเม่าและคลองสาลา เป็นวัดที่สำคัญและสัมพันธ์กับหลวงพ่อดำที่มีอายุราวสมัยอยุธยาตอนต้น สิ่งนี้แสดงถึงความเก่าแก่ของชุมชนและวัดแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี สำหรับซากของอาคารที่หลงเหลืออยู่ สันนิษฐานว่าอาจเป็นพระวิหารหรือพระอุโบสถพิจารณาจากร่องรอยของอิฐซึ่งมีขนาดใหญ่ รวมถึงวิธีการก่อแบบใช้ผนังหนารองรับเครื่องหลังคา แสดงให้เห็นว่าอาคารอาจถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งเป็นไปได้ว่าวัดโกโรโกโสเป็นวัดที่ได้รับการทำนุบำรุงต่อเนื่องมาตลอดสมัยอยุธยาก่อนที่จะมาถูกทิ้งร้างไปในคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง จากวัดร้างมาเป็นวัดสแก หลังสงครามเมื่อบ้านเมืองสงบผู้คนเริ่มกลับมาอยู่อาศัยในพื้นที่ แต่ด้วยวัดโกโรโกโส มีสภาพทรุดโทรมและรกร้างเกินกำลังจะบูรณะ ชาวบ้านจึงร่วมแรงร่วมใจสร้างวัดใหม่ขึ้นเพื่อให้มีความเชื่อมโยงกับวัดโกโรโกโสเดิมอีกฟากของคลองข้าวเม่าตรงข้ามวัดโกโรโกโสเป็นที่ดอนเต็มไปด้วยกอไผ่และต้นสแกจำนวนมากชาวบ้านส่วนใหญ่จึงเรียกวัดที่สร้างใหม่ว่าวัดสแกนานวันจึงกลายเป็นชื่อวัด ขณะที่วัดโกโรโกโสถูกทิ้งร้างมีเพียงการทำนุบำรุงตามอัตภาพด้วยการสร้างเพิงกันแดดฝนให้องค์หลวงพ่อดำส่วนพื้นที่วัดบางส่วนก็จัดสรรไปสร้างเป็นโรงเรียนวัดสแกเพื่อเป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของเด็กๆในชุมชน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาเริ่มมีการบูรณะวัดโกโรโกโสอย่างเป็นรูปธรรมในขั้นต้นคือการสร้างวิหารก่ออิฐถือปูนคลุมองค์หลวงพ่อดำภายในกรอบของฐานอาคารเดิมและมีความพยายามทำนุบำรุงวัดโกโรโกโสมาโดยตลอดโดยถือว่าอยู่ในการดูแลของคณะสงฆ์วัดสแกอันเป็นวัดที่มีต้นกำเนิดจากวัดโกโรโกโสนั่นเอง พุทธลักษณะพระพุทธรูปหลวงพ่อดำ ศิลปะอยุธยาแบบอู่ทองรุ่นสองถึงสาม พระรัศมีเปลวแสดงอิทธิพลศิลปะสุโขทัย พระพักตร์รูปไข่อิทธิพลศิลปะสุโขทัยสังฆาติเป็นแผ่นยาวจะรดพระนาภีปลายแยกเป็นเขี้ยวตะขาบ วัดร้างที่ไม่ร้างศรัทธา ศูนย์รวมแห่งภูมิปัญญาและองค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จากวัดร้างที่ขาดการเหลียวแล มีเพียงซากปรักหักพังจนกระทั่งพระราชมงคลมุนี คอนสุทธิยาโน เป็นผู้นำให้มีการบูรณะวัดโกโรโกโสขึ้นใหม่โดยสร้างวิหารคลุมองค์หลวงพ่อดำบนพื้นที่อาคารเดิมราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จนต่อมาตัววิหารเริ่มทรุดโทรมและถูกทำลายจากกระแสน้ำที่กัดเซาะตลิ่งทำให้ตัววิหารเริ่มทรุดเอียง ต่อมาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงมีคณะผู้มีจิตศรัทธาเล็งเห็นในความสำคัญของวัดโกโรโกโสว่าเป็นวัดโบราณตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนำโดยพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยได้รวบรวมปัจจัยจากการทอดผ้าป่าสามัคคี ในขั้นต้นมีแผนจัดทำเขื่อนกันดินสไลด์ขนานกับวัดด้านที่ติดกับคลองข้าวเม่าตลอดแนวและบูรณะพื้นที่ข้างองค์วิหารโดยลงเข็มและเทคอนกรีตประดับใหม่เพื่อให้มีความมั่นคงแข็งแรง การบูรณะวัดโกโรโกโส มีลำดับและพัฒนาการดังนี้ หนึ่ง บูรณะเสนาสนะปรับปรุงและจัดสร้างอาคารต่างๆภายในวัดโกโรโกโสเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์พื้นที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สอง ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบทั้งบริเวณพื้นที่ภายในวัดโกโรโกโสและเขื่อนริมคลองข้าวเม่าเพื่อส่งเสริมทัศนียภาพและเพื่อให้เกิดความเหมาะสมแก่การเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา สาม จัดทำพิพิธภัณฑ์วัดโกโรโกโสเพื่อบอกเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัดโกโรโกโส และพื้นที่ชุมชนบ้านข้าวเม่าและบ้านธนู อันเป็นการส่งเสริมความรู้และสำนึกรักในท้องถิ่นให้แก่เด็กเยาวชนประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงส่งต่อองค์ความรู้ให้แก่ประชาชนทั่วไป